สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่โครงการอุษาสิริเชียงรายนะคะ
สวัสดีครับ
เราจะพามาดูบ้านเดี่ยวสองชั้นสไตล์รีสอร์ทนะคะ ตรงนี้บ้านหลังใหญ่มากค่ะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ ซึ่ง renovate มาเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ครับก็ขนาดพื้นที่ แปดสิบ ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเลยครับ
ตรงนี้จะเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำสองห้องนั่งเล่นนะคะสองโรงจอดรถค่ะ ห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องสามารถเปลี่ยนเป็นห้องกิจกรรมสันทนาการได้ค่ะ
ส่วนพื้นที่ภายในเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปชม
มาเลยค่ะ
เห็นได้ว่าพื้นที่จอดรถเนี่ยคือกว้างสำหรับจอดได้สองคันพอดีครับ ในพื้นที่บ้านก็คือเรา มีพื้นที่สำหรับหน้าบ้าน ก็สำหรับไว้สำหรับสังสรรค์หรืออะไรยังไงได้ตามสะดวกเลยครับ แล้วพื้นที่ข้างๆเราจะมีอ่างสำหรับแช่ตัว ซึ่งสามารถผ่อนคลายได้ในช่วงร้อน
ใช่แล้วนี่คือโซนตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานกิจกรรมนะคะ สามารถเอาเก้าอี้มานั่งกันได้นะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านนะคะ เข้าไปจะเจอห้องนั่งเล่นหนึ่งค่ะ ซึ่งตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์ built-in ให้นะคะ เข้ามาก็จะเจอโซนที่สามารถตั้งโต๊ะกินข้าวได้ ก็จะมี chandelier สีดำตกแต่งสวยๆให้ตรงนี้นะคะ
จากที่เราสำรวจพื้นที่ภายในบ้านตรงโซนชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ที่กว้างมาก แล้วตอนนี้ยังมีโซนไหนที่น่าสนใจอยู่อีกไหมครับ
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดู glass house นะคะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่ะ glass house ที่เราบิวขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคนี้นะคะ สามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องประชุม หรือว่าทำเป็นร้านกาแฟเล็กๆก็ยังได้เลย ตรงนี้นะคะจะเห็นว่ามองออกไปเห็นเป็นสวนหญ้านะคะ สวยๆเลยตรงนี้เราสามารถจัดโต๊ะเป็นโต๊ะจีนหรือว่าโต๊ะให้ลูกค้านั่งชิลวิวได้เลยค่ะ ตรงนี้ทำเลก็ดีใกล้กับถนนนะคะเหมาะกับการค้าขายมากๆเลย
ซึ่งการตกแต่งภายใน มีโคมไฟให้อยู่แล้ว ก็ออกแนวน่ารักน่ารัก อ่าส่วนพื้นที่ข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
พื้นที่ข้างในนะคะจะมีห้องนั่งเล่นสองห้องนะคะ ห้องกินข้าวห้องน้ำค่ะห้องครัวเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ
ตรงนี้ เหมาะสำหรับ การนั่งเล่นหรือสังสรรค์กับเพื่อนๆได้เลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้เราแถมให้ทั้งหมดเลยนะ เห็นไหมคะบ้านนะคะ ดีมากเลยค่ะอยู่บ้านกันได้สบายใจเลยค่ะไปลองมาชม ห้องครัวนะคะ ตรงนี้ห้องครัวค่ะมีเคาน์เตอร์ให้นะคะ สามารถเปิดประตูออกหลังบ้านได้
ซึ่งพื้นที่หลังบ้านตรงตรงนี้เป็นสวนเล็กๆครับก็ ด้านหลังกำแพงก็จะเป็นคูน้ำอีกทีนึง อ่าพอเราเข้ามาถึงจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นตรงตัว built-in ฝั่งนี้ครับ ก็เดินมาข้างๆ ซึ่งจะมีตู้โชว์ ตกแต่งเรียบร้อย ส่วนด้านบนเป็นยังไงครับ
ค่ะข้างบนนะคะก่อนจะขึ้นไปด้านบนเราจะมีห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนกันค่ะ บันไดเป็นบันไดไม้นะคะเป็นราวเหล็กค่ะ
ตอนนี้เราอยู่โซนด้านบนของบ้านแล้วนะครับ ก็จะเห็น นี่เลยโคม นำเข้าพิเศษ ส่วนตัวบ้านห้องนอน เปิดโคมได้
ค่ะเดี๋ยวเราพามาดูห้อง master bedroom ก่อนนะคะตรงนี้จะเป็นห้อง master bedroom พื้นที่ใหญ่มากและมีระเบียงในตัวนะคะมองออกไปเห็นวิวด้านนอกสวยๆเลยตรงนี้นะคะทำเป็น walk-in closet ได้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะสำหรับห้อง master bedroom ห้องน้ำนะคะเป็นห้องน้ำที่สามารถชมวิวธรรมชาติได้เหมาะสำหรับคนยุคใหม่ค่ะที่ไม่ชอบอะไรเดิมๆ
ส่วนห้องนอนห้องที่สองคือห้องนี้นะครับคือจะหันหน้าทางถนน ก็ความรู้สึกมันจะรู้สึกโปร่งแสงเพราะว่ารอบด้านนี้กระจก มี เท่าที่เห็นนะครับ
ค่ะห้องนี้เป็นห้องนอนสามนะคะห้องนอนสามจะมีหน้าต่างจากทางสวนที่เราพาชมเมื่อสักครู่นะคะ สวนที่เป็นสวนหลัง glass house ค่ะตรงนี้ชั้นบนจะมีสามห้องนอนอย่างที่แจ้งไป ข้างนอกนะคะ จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะของบ้านชั้นบน
เป็นไงบ้างครับหลังจากเราพาชมพื้นที่ในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วสำหรับลูกค้าที่สนใจช่วงนี้โปรโมชั่นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถจองได้ทางเพจ ศิริ เอเจนซี่ หรือว่าเบอร์โทรตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ถ้าจองภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ เราลดให้จากราคา สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท เหลือเพียง สองล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนลดเยอะๆแบบนี้กับบ้านที่ดีที่สวยแบบนี้หาได้ไม่ง่ายเลยนะคะ